รอบหน้าคงโดนตัวนี้
ครับก็ใกล้ๆช่วงสิ้นปีนะครับ อาจจะมีดู EP ที่มีคนได้เสียตังค์กันครับผม
แน่นอน
ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปครับ 3 2 วันนี้ครับผม ต่อเนื่องจาก EP ก่อนๆที่ทางพี่หนุ่มนะครับ แกจะซื้อกีตาร์ใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้เลิกเสียเงินสักทีนะครับ พาแกไปจัดเซ็ตไม่ได้ซื้อแค่กีตาร์นะ ซื้อพวก เอฟเฟกต์ตู้แอมป์ แล้วก็สายจงสายแจ็คครบชุดเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีนักดนตรีกำเนิดใหม่ขึ้นอีกหนึ่งคนบนโลกครับ ขอแสดงความยินดีกับโลกนี้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงเราไปดูกันที่ร้านเลยครับผม มาแล้วครับผมสองหนุ่ม สวัสดีครับผม
ฮัลโหลมาครบแล้ว
พร้อมไหมครับวันนี้
ไปพร้อมครับพร้อมครับ
ต้องถามคนนี้น่าจะพร้อมที่สุดนะครับ
พร้อมสุดแล้วพร้อมเสียตังค์แต่ใครจะเสียด้วยหรือเปล่านี่เรามาดู
พร้อมนั่งดูครับพร้อมนั่งดูเฉย
มันจะไม่มีคนอื่นเสียตังค์ด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็รู้
ครับเดี๋ยวเราอยู่หน้าซอยสุขุมวิท38ครับเดี๋ยวเข้าไปในร้านกันครับผม อีกครับมาเลย บอกกันรุ่นอะไรนะ
ครับผม เดี๋ยวขอดู Yamaha Pacifica 112หน่อยครับ ครับผม มีสีแดงในสต็อกไหมครับ โอเคเรา ไม่ได้โทรครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกีตาร์ก่อนวันนี้เรา ไม่เหลือหมดเลยเหรอครับ ไม่มีเหลือเลยใช่ไหม
ตอนนี้กีตาร์ตัวที่จะมาดูครับไม่มีในสต็อกครับ มันฟ้ากลั่นแกล้งคนเตรียมเงินจะมาซื้อแต่ไม่ได้ซื้อก็เลยว่าจะลองเอฟเฟกต์กับแอมป์ก่อน
เป็น
เนี่ยครับ เบื้องต้นกีตาร์ตัวที่อยากได้ไม่มีครับก็เลย ต้องลองแอมกับเอฟเฟกต์ที่มองไว้
เซอร์ไพรส์
มันฟ้ากลั่นแกล้ง
เซอร์ไพรส์
มีเงินก็ไม่ได้ซื้อ
โลกเรามันมีโทรศัพท์
เรามีโทรศัพท์อยู่ครับแต่คิดไม่ถึงดูแต่ในเน็ตครับ ก็ตอนนี้จะลองเป็นตัวไหนไปก่อนครับ
ก็เดี๋ยวเอากีตาร์ในร้านลอง test พวกแอมพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ไปก่อน
แอมเป็นรุ่นไหนที่เอาไว้
เอาเป็น NUX หรือ NUX นี่แหละ Mighty Light BT ไอตัว 2-3 วัตต์ลองมาดูก่อน
ครับผม ถ่ายรูปกับยาป้ายยามาฮ่าไหมครับ ครับตอนนี้ก็จัดชุดอะไรนะ
เซตเอฟเฟกต์ของ NUX <laughs> เอฟเฟกต์แอมแล้วก็ลองหูฟังมอนิเตอร์ของ CCA ไปด้วยเพราะว่าตอนนี้กีตาร์เราไม่มีในสต็อก เดี๋ยวก็จัดลองอุปกรณ์อื่นไปเดี๋ยวกีตาร์ค่อยไปหาเอาข้างหน้าร้านอื่นค่อยมาเดี๋ยวอีกทีนึง
ครับผมก็ อย่างน้อยตอนนี้ได้หิ้วไปแล้วครับ
ได้แน่ๆได้ฮิวอย่างนั้นได้
ได้เสียตังค์แน่นอนแต่ว่าก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับตอนนี้ก็คือพี่หนุ่มเอาพวกแอมกับเอฟเฟกต์มาลองก่อน
ใช่ตอนนี้รอร้านเขาเซ็ต
ใช้กีตาร์ที่ร้านลองก่อนครับแล้วลองดู ส่วนคนนี้ก็ เอารุ่นไหนมาลองครับเมื่อกี้
Nick Valensi ครับ
มันเป็นยี่ห้ออะไรนะ
เป็น Epiphone
ตัวไหน
เรือซี่ที่ไม่ขายเลย
Nick Valensi เป็นมือกีตาร์แถวบ้านครับ
Semi-Hollow อะ
ใช่ใช่
นี่มันยุคของ semi-hollow ใช่ไหมใครไม่ก็จะเรียกซื้อ semi-hollow เฮีย
เสียแชมป์ก็เล่นนะ
ครับวันนี้แชมป์ไม่ได้มานะครับแต่บอก
จะได้แชมป์แต่ก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้าต้องมาด้วยกันอีก
ตามนั้นครับตามนั้น
ได้เดี๋ยวลองเซ็ตเดี๋ยวจะลองให้ดู
ครับผม อะไรเพิ่มไหมครับ
อยากได้แตก
ครับผม ตอนนี้ก็ได้สินค้าไปแล้วนะครับผม
ครับ ลองก็เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกำลังรวมบิลนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับได้อะไรไปบ้างครับพี่หนุ่ม
ก็ NUX นะครับ NUX Multi Effect รุ่น MG 300ตัวนี้เล่นได้หลายอย่างเลยมันปรับเป็นทั้งเอฟเฟกต์ก้อน แล้วก็สามารถใช้เป็นตัวแอมหัวแอมแล้วก็เป็น modify ของเราเองได้หมดทุกอย่างต่อเข้าคอมอยากจะฟังเสียงอะไรก็ได้หมดทุกอย่าง ตัวต่อไปก็นี่มาเป็นคู่เลยยี่ห้อนี้ NUX ตัวนี้ NUX รุ่น Mighty BT มันจะน่าจะประมาณ3วัตต์ถูกใจมันเพราะว่า หนึ่งแหละคือมันมาเป็นเซต NUX นี่แหละแล้วก็
ตัวนี้ขอให้อะแดปเตอร์มาด้วยป่ะ
อ๋อลืมเดี๋ยวต้องถามอะแดปเตอร์ก่อนตัวนี้มันต่อได้ทั้งอะแดปเตอร์ทั้งฐาน power bank ก็ต่อได้ใช้ไฟน้อย แล้วก็สามารถไปโหลดแอปมาปรับในมือถือมันสะดวกดีตัวนี้ยกไปเล่นไหนก็ได้ นี่จะมีตัวนี้ present มากเลยชอบสีทอง <laughs> ตัวนี้เป็นหูฟังมอนิเตอร์
รุ่นอะไรครับ
in-ear CCA รุ่น 12A ตัวนี้ตก 1,300 กว่าบาท ที่ชอบเพราะมันมี driver ทั้ง 12 ตัว รุ่นอื่นๆมันมีไม่ค่อยถึง แล้วก็เมื่อกี้ลอง test กับกีตาร์แล้วก็เอฟเฟกต์ละ เสียงชัด เล่นบอร์ดเล่นพลาดอะไรชัดเจน <laughs> เราเอฟเฟกต์
แล้วก็ใส่แจ็ค
แล้วก็จะมีสายแจ็คนี่เป็น Ernie Ball Ernie Ball ตอนแรกอยากได้สีเขียว แต่ว่าสีเขียวที่ร้านเขา ตัวความยาวที่อยากได้หมด ก็เลยเอาสีชมพูกันนี่มาเป็นคู่กันเลย
รุ่นนี้นะ
นะเป็น Ernie Ball เห็นเลยเดินไม่เหยียบแน่นอน มีหมดปัญหาเรื่องเหยียบสายแจ็ค
เด่นนะเด่น ครับก็ ร้านแรกครับเรียบร้อย
อะไรเรียบร้อย รอเขาจัดของ
แต่ยังไม่ได้กีตาร์ใช่ไหม
ยังต้องหาต่อพอดีกีตาร์เขาหมดสต็อก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อ
ครับผม ครับผม
ครับ
ออกเดินทางกันต่อครับ
เราได้ของมาใหญ่
ครับผม ก็เหตุการณ์ก็คือว่าที่ร้านไม่มีสต็อกของยามาฮ่าที่พี่หนุ่มต้องการนะครับ
เขาไม่ได้เตรียมไว้
ก็เลยต้อง ไปดูร้านอื่น แต่ว่าก็ได้เอฟเฟกต์กับได้แอม สายแจ็คนะครับ
ครบเซต
ครบเซตที่ถ่ายไปละ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ถ้าซื้อมาขนาดนี้แล้วไม่มีกีตาร์เนี่ยมันก็เหมือนไม่ได้ซื้ออะไรใช่ไหมครับ
เหมือนไปโชว์มันก็ไม่ใช่
มันต้องมีกีตาร์นะ
<laughs> โชว์ไปเลย
จากนั้นเดี๋ยวเราเดินทางไป ร้านอื่นที่น่าจะมีกีตาร์ตัวนี้อยู่นะครับ
ไปดูเลยรอดูว่าร้านไหน
เราดูว่าร้านไหนนะครับ
ได้เดี๋ยวไปเจอกัน
เจอกันครับผม ครับตอนนี้เราอยู่ที่ สยามพารากอนแล้วครับผม สมาชิกหายไปคนหนึ่งแล้วครับติดภารกิจ
ติดภารกิจไปแล้วหนึ่งเทป
ตอนนี้เหลือพี่หนุ่มสองคนครับ
ไป
ต้องได้กีตาร์ยามาฮ่าให้ได้ใช่ไหมครับ
ต้องได้กลับบ้านไม่งั้นเราไม่กลับวันนี้
ต้องได้ครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่หนุ่ม
อยู่สยามพารากอนชั้นหนึ่งอยู่เราเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านที่ชั้นสี่
ชั้นสี่นะครับผมร้านนี้ได้ข่าวเป็นตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นร้านตัวแทนตรงๆเลยบิดสปอตคิดว่าน่าจะมีครบ
บันไดเลื่อนนะ ไปครับเดี๋ยวไปร้าน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแล้วครับยังไงครับพี่
เซอร์ไพรส์ ร้านที่จะไปปิดหมด ปิดถาวร <laughs> ปิดทั้งสองร้าน
ก็คือ เมื่อเช้านี้เราอยู่ที่ CT Music Shop ใช่ไหมครับเสร็จแล้วจะไปดู Yamaha Pacifica 112 แต่คราวนี้ CT ไม่มี ก็เลยดูในเน็ต search มาดูร้านที่สยามปรากฏว่าร้านแม่งปิดไปแล้ว
ชิดลมก็ปิด
แล้วร้านตรงชิดลมก็ปิด
ชิดลมก็ปิดก็เลยไม่เหลือร้านแล้ว
ก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนแบรนด์ครับโดยที่กลับไปที่ CT Music Shop เหมือนเดิมครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูว่าผมจะเลือกรุ่นไหนมาดู เราไปดูกัน
โอเคครับได้ยังไงเราจะกลับไป CT อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ คราวนี้ไปเลือกกีตาร์ละโอเคขอบคุณครับ ครับก็ กลับมาที่ร้าน CT Music Shop อีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ ช่วงบ่ายนี้นะครับ เพราะว่าอย่างว่าครับที่เมื่อกี้บอกไปก็คือ ตอนแรกเรามาที่นี่ตอนเช้านะครับ แต่ว่าดูกีตาร์รุ่น Yamaha Pacifica 112 นะครับ แล้วมัน ไม่มีนะครับ ก็เลยเช็คดูในเน็ต บอกว่ามันมีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่สยามพารากอน แล้วก็ เราเลยพากันไปที่นั่นนะครับ ปรากฏว่าร้านแม่งปิดถาวรไปแล้วครับ <laughs> แล้วก็เลยลอง search หาข้อมูลโทรถามก็สรุปว่าเหมือนกับว่ากีตาร์รุ่นนั้น เหมือนกับ out of stock ไปได้พักใหญ่แล้วครับ ก็เลย กลับมาที่ CT Music Shop อีกรอบหนึ่งเพื่อ ซื้อรุ่นใหม่แทนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่หนุ่มแกจะจัดรุ่นไหนไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพี่หนุ่มมาที่หน้าร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็โดยรวมก็เสียงดีนะ หนาๆหน่อย ก็ไม่ได้ทะแวงแป้งแป้งแป้งมาก เหมือนไอ้ที่เคยลองรุ่นก่อน แล้วก็ ชอบตรงคอ คอเป็นไม้ แท้ๆเลย ไม่มีแลกเกอร์เคลือบไม่หนืด ชอบตรงนี้แหละ เด้งดีเด้งดี touching ก็โอเค เดี๋ยวปรับนิดๆหน่อยๆก็น่าจะใช้ได้ละ
ครับผม ตอนนี้ก็ เป็นไงครับ
เรียบร้อย เสียตังค์เรียบร้อย สบายใจ <laughs> ได้กันมาแล้ว
ภารกิจรุล่วงนะครับผม
นี่แต่ที่ตะลอนไปทั่วเลยวันนี้
ได้รุ่นอะไรมาครับ
เป็น Squier Standard Stratocaster นะครับ ตัวนี้ เป็น single coil ล้วน แล้วก็เป็นตัวสีแดง คอขาว หัวโต
ครับผม ก็สรุปครับที่ไทยมาตอนเช้าวันนี้ค่าเสียหายรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่าเสียหาย 19,475 บาท
เอ้ยยังไม่ถึง 20,000 นะครับผม
<laughs> ไม่ถึง 20,000
โอเคครับผมก็
ใครทายถูกมั่ง
ใครทายถูกบ้างครับ ก็ไม่มีรางวัลอะไรครับ ก็รอติดตามผลงานพี่หนุ่มกันต่อไปนะครับ
ได้ เดี๋ยวจะมีฝึกซ้อมแล้วก็เดี๋ยวมีจะชมเร็วๆนี้แหละ
ครับผม โอเคครับ ถ้าไงเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ